ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้าน Robux ดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือร้าน Slime Shop นั่นเองนะครับ ก็เป็นร้าน Robux rate สูงเติมเร็วปลอดภัยนะครับผมและมีกิจกรรมใน Discord ด้วยนะครับผมก็กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมแจกยศ วี ไอ พี นะครับผมก็คือเมื่อเราซื้อครบอ่า วี ไอ พี หนึ่งนะ เมื่อเราซื้อครบ ห้าร้อย บาท จะได้รับยศ วี ไอ พี หนึ่ง ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อซื้อครบ แปดร้อย บาท จะได้รับยศ วี ไอ พี สอง ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาท จะได้รับ วี ไอ พี สาม ได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ Robux ฟรีอีก สี่ร้อย Robux เมื่อทำการขอยศนะครับผมก็ อ่าให้เราอ่านรายละเอียดได้นะครับผม เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับผม ยศและยศ วี ไอ พี จะถูก reset ทุกเดือนนะครับผมนี่ และยศสุดท้ายนะครับ วี วี ไอ พี ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้คูปองลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง ครั้งต่อเดือน ใช้ทับกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับ Robux ฟรี สี่ร้อย Robux ต่อเดือน ที่สำคัญเป็นยศถาวรด้วยนะผมนี่ ยศ วี ไอ พี นะผม การซื้อยศ วี ไอ พี สา วี วี ไอ พี สามารถติดต่อพ่อค้าได้นะครับ เพื่อทำการซื้อในราคา สองพัน บาท และเมื่อซื้อครั้งแรกจะได้รับ หนึ่งพันหกร้อย Robux ทันทีหลังการซื้อนะครับผม กิจกรรมนายหน้านะครับผมก็เมื่อเชิญครบ สิบ คนจะได้รับ แปดสิบ Robux จะได้ยศนายหน้าเลเวลหนึ่งนะครับผม เมื่อเชิญคนครบ ยี่สิบ คนจะได้รับ หนึ่งร้อยหกสิบ Robux นะครับผม และได้รับยศนายหน้าเลเวลสอง แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรมากกว่านี้ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับ แล้วก็ rate ราคาเป็น rate ห้านะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ มีทั้งแพ็คเล็กและแพ็คใหญ่นะครับผม โอเค ก็อ่าก็ฝากไปกดติดตามเพจ แล้วก็เข้า Discord ด้วยนะครับ โอเค เราไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับ วันนี้ผมมีช่องดีๆมาแนะนำนะครับผม ก็คือช่องดันเซนั่นเองนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับ จี ที เอ San Online นะครับผมในมือถือนะครับผมก็ แล้วก็มีคลิปเอ่อ Minecraft ด้วยนะครับผม แล้วก็เอ่อคลิป Minecraft แจก shader shader แจก Minecraft ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบแนวแบบ จี ที เอ San บวก Minecraft อะไรอย่างงี้ก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดเอ่อคอมเมนต์ช่องดันเซด้วยนะครับผม โอเคเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกโลโปร Roblox นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมมาแจกโปร Roblox แบบ เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันสองจุด สองจุดอะไรอ่ะสองจุด สี่จุดเจ็ดจุดเจ็ดนะครับผม ก็คลิปที่แล้วเป็นจุดสองจุดสี่จุด สองจุดสี่เจ็ดหกนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นสองจุด อ่าสี่เจ็ดเจ็ดแล้วนะครับผม โอเค โอ้ พูดยากนะ โอเค ก็ มารีวิว map เดิมนะ ไอ map นี้นะผม โอเค ก็อันแรกก็ Infinite Jump นะผม ก็ตามชื่อนะ กระโดด กระโดดได้ไม่จำกัดนะผม แป๊บหนึ่ง คือตอนนี้แบบโดนพายุแบบ หมุนนะ เออ มันเดินไม่ได้นะ เออ นี่นะผมก็ Infinite Jump นะ อันนี้ ต่อไปนะผมก็ เออมันก็จะค้างอยู่บนนี้ด้วยนะผม แต่ผมหาที่ลงก่อน เอ้า ตายเฉยเลย ตายนะผม เหมือนจะโดนพายุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะโดนพายุนะ โอเค ต่อไปก็บินนะผม ก็เหมือน แต่นี้จะบั๊กบั๊กน้อยกว่าอันที่แล้วนะผม คืออันนี้แบบติดง่ายกว่านะ เวลาบินนะผม ก็ติดง่ายกว่า อ้าว ตก ตกแล้วไม่เจ็บด้วยนะผม แป๊บนึงดูดิ เฮ้ย เหมือนจะไม่เจ็บ อ้าว เจ็บ เจ็บนี่หว่า เมื่อกี้ไม่เจ็บ อันนี้คือ เอ่อ ทะลุ air walk ก็คือเดินบนอากาศได้ แล้วก็ wall hack ก็ทะลุนะผม นี่ เดินบนอากาศนะผม นี่ครับผม เดินนี้เลยนะ แล้วก็ทะลุได้นะ นี่ อ้าว ทะลุ ทะลุดิ อ้าว เอาหล่นบักบักบักแป๊บนึงครับผม มันบักนะ ก็มีโปรอีกมากมายเต็มเลยนะผม ไหนดูดิ นี่นะผม อ๋อ ทะลุไม่ได้นะตอนนี้ เหมือนเหมือนจะบักนะ เออนี่ไง ทะลุได้นะผม ก็ถ้าอยากทะลุนะผม ให้เรากดกระโดดนะผม มันจะทะลุให้เลยนะ นี่ แล้วก็เดินไปอย่างนี้ได้เลยนะผม โอเค เราปิดดู Escape Prison นี่คือใช้ map กับใช้กับ map อ่า Prison Light นะผม set jump value นะผม ก็คือกระโดดกระโดดสูงนะผม โอเค เราลองดูนะผม มันปรับได้ว่าสูงขนาดไหนนะผม อันนี้คือต่ำนะผม ผมจะเอาสัก เอ่อ high jump นะผม มันก็จะกระโดดสูงประมาณนี้นะ เออ เดี๋ยวผมตาย เออ นั่นแหละ ตาย กระโดดสูงแล้วมันลงเจ็บไงแบบนี้ แล้วก็มี ragdoll ด้วยนะผม นี่ ragdoll อ๋อ นี่นะผม มันจะล้มแน่ตัวนี้ อ่าไหนลองเปิด วี สาม ดิ โอ๊ย เอ้า ผมลืมปิด high jump นี่ว่า off ไว้ก่อน ปึ๊บ อ้าว มัน มันไม่ ragdoll ให้อ่ะ ช่างมันแล้วกัน โอ้โห เอาเอาเอา เอาไปไหนเนี่ย โห แรกเลย โห บักบักบัก แป๊บหนึ่ง คือเหมือนมันจะบั๊กนะไอ้ ragdoll เนี่ย คือกระเด็นออกไปนอก map เลยนะท่านผู้ชม โอ้เนี่ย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  มันเด้งเงี้ยท่านผู้ชม เออ bunny hoppy คืออะไร อ๋อ กระโดด bunny hop โอ้ยปิดปิดจะตาย เอาตาย ตายไปมากเลย ไฟล์ unlimited stamina ก็คือเอาไปใช้ map Prison Light นะ unlimited stamina different walking animation ถ้าเดินที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะ ใช่เหรอ เอ้า เอาอะไรอะ เหมือนจะบั๊กนะเนี่ย ผมปิดดีกว่ามันบั๊ก โอเค เอ่อ โหมดปีนเหรอ ไหนเราลองปีนดูดิ ไม่ได้นะ ปีนไม่ได้ Underground Underground คืออะไร ไม่ได้ Teleporting ไม่ได้นะผม Slim Body ตัวผอมไม่ได้ เอ่อ นี่ มันมีเปิดด้วยนะท่านผู้ชม เอ่อ ไม่มีขา แล้วก็ไม่มี โอ้ นี่เลยดิ ไม่มีทุกอย่างเลย นี่ เอาเปิดไม่มีทุกอย่างเลย เหลือแต่หัว ไหนดูดิ เป็นไง ดูดิจะเป็นไง เหลือแต่หัวนะท่านผู้ชม เอ้า ก็ไม่เห็นจะอะไรนี่ โม้ละ Dark Mode Crosshair เอ่อ มีอะไร เอ็กเล ไม่มีอะไร Speed Hack Speed Hack ไหนดูดิ วิ่งดูดิ เหมือนจะไม่ work นะผมนี่ เอานี่นี่ครับ วิ่งอะ วิ่งวิ่งเร็วแล้วผม นี่นี่ มันจะวิ่งเร็วแบบอยู่ดี มันจะจม เหมือนมันจะ bug นะผม ไอ้ฟังก์ชันนี้ เราปิดไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ มองทะลุครับผม หลายๆคนอาจจะชอบนะ อ่า มองทะลุนะ เออ เอ่อ เขาบอกว่า mod มองทะลุนี่ แบบ แบบทำได้แค่บางเครื่องนะผม ถ้าเครื่อง เครื่องใครโชคดีก็จะเห็น เห็นทะลุกำแพงนะท่านผู้ชม คือสมมุติแบบคนอยู่อีกฟากหนึ่งน่าจะเห็นนะผม อ่า ช่างมันนะกัน Line Sky Normal Sham นี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ่อ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม